สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแย่ๆของปีนี้ของทุกคนกันค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเอิญค่ะ
ชื่อเอิญใช่ไหมคะ เอิญมีอะไรอยากจะบอกเราไหมคะเกี่ยวกับเรื่องแย่ๆของปีนี้
ก็ รวมๆแล้วก็ ก็โอเคค่ะ แต่ก็มีแย่บ้างค่ะ
อะไรที่เป็นเรื่องที่แย่เหรอคะ
ก็เรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องอะไรบ้างค่ะ
แล้วคิดว่าปีหน้ามันน่าจะดีขึ้นไหมคะ
ก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ มีอะไรอยากจะอวยพรให้ใครอะไรไหมคะ
ขอให้แบบว่า เจอแต่เรื่องดีๆค่ะ
พี่แคทกับพี่ขวัญ มีเรื่องราวแย่ๆของปีนี้ไหมคะ
ก็มีนะคะ พี่มีหลายเรื่องเลยค่ะ พี่ขวัญมีไหมคะ
มีค่ะ มีเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจค่ะ
เป็นอะไรเหรอคะ
อกหักจากผู้ชายค่ะอ้าว
สำหรับพี่แคทนะคะ ก็เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้นปีเนี่ยพี่แคทติดโควิดนะคะ พี่ขวัญเคยติดโควิดหรือยังคะ
เคยค่ะ แบบไอออกฮอกแฮกเลย
โอ้แย่เลยใช่ไหมคะ
แล้วน้องแป้งล่ะ
เคยติดค่ะ ตอนนั้นคือโทรมมากๆเลยทำอะไรไม่ได้
ใช่ไหม
แต่แต่ว่าติดโควิดนี่แบบยากลำบากมากเลยนะพี่แคท
ใช่ค่ะ เพราะว่าติดโควิดอ่ะก็จะไอบ่อยนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็ I love you ค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れ
ก็ความตื่นเต้นของวันนี้แหละครับ ที่เป็นพิธีกร
เหมือนกันเลยค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเพิ่งเป็นพิธีกรครั้งแรก
ค่ะเป็นพิธีกรค่ะแล้ว คิดว่าจะทำเป็นหน้าที่พิธีกรได้ดีไหมคะ
ก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ
ครั้งแรกด้วยครับ ก็เต็มที่
แล้วมีอะไรจะอวยพรให้ใครไหมคะ
ให้ทุกคนครับ ขอให้มีความสุขกับปีใหม่ แล้วก็ เริ่มปีใหม่ด้วยดีครับทุกคน
หนูอันหนูขอให้พี่สองคนปีหน้ามีแต่ความสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะคะ คุณครูมีเรื่องราวแย่ๆในปีนี้ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องแย่ๆในปีนี้ที่แย่ที่สุดก็คือ ไม่เข้าใจกันกับเพื่อนค่ะ ทะเลาะกัน ตอนนี้ก็ยังไม่คุยกันเลย รู้สึกแย่มาก
ค่ะ แล้วคุณครูต้องการที่จะอวยพรอะไรให้ใครไหมคะ
ต้องการอวยพรให้กับทุกๆคนเลยค่ะ อวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะเอ่อสมหวัง นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกๆคนเลยค่ะ
เรื่องแย่ๆของครูในปีนี้คืออะไรเหรอคะ
เรื่องแย่ๆหรอ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนาะ
ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นการที่ติดโควิดไปค่ะ ช่วงเดือนตุลาคม
อ่า
หลังจากนั้นก็คือสุขภาพนี่ไม่ค่อยเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วคุณครูต้องการที่จะอวยพรอะไรให้ใครหรือเปล่าคะ
อวยพรใครหรอ ก็ให้ทุกๆคนก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครูหรือนักเรียนจะผ่านพ้นปีนี้ไปแล้วหรือปี สองห้าหกห้า เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายอันดับหนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ มีสุขภาพกายที่ดีและที่สำคัญ ต้องมีสุขภาพจิตที่ดีด้วย สุดท้ายก็คงจะอยากจะให้ลูกๆทุกคนนั้นรู้จักหน้าที่ของตนเองจ้ะ
ค่ะ
เหนื่อยแบบเหนื่อยแทบไม่มีเวลาพักไม่มีเวลานอนเลยค่ะ
วิชาที่คิดว่าน่าจะเหนื่อยที่สุดของปีนี้คืออะไรคะ
วิชา คณิตศาสตร์ฟิสิกส์เยอะมากค่ะแทบจะเหนื่อยทุกวิชาเลย
อ่างั้นขอให้โชคดีนะคะ แล้วมีอะไรอยากจะอวยพรของให้ทุกคนไหมคะ
ก็ขอให้ปีหน้านะคะ ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้คิดอะไรก็ได้สมปรารถนาค่ะ
ก็อาจจะมีเป็นเกรดแย่ลงไม่ก็เอ่อเรียนหนักขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ แล้ว คิดว่าวิชาไหนที่แบบเรียนแล้วรู้สึกลำบากใจหรืออะไรอย่างนี้มากที่สุดคะ
ก็อาจจะเป็น เชิง คณิตศาสตร์ก็ได้ค่ะประมาณนี้
โอ้ยเหมือนกันเลยค่ะ วิชาคณิตศาสตร์คือเรียนยากมากแล้วแบบต้องคำนวณเยอะใช่ไหมคะก็เลยยากอ่า แล้วต้องการที่จะบอกอะไรถึงใครไหมคะคำอวยพรอะไรอย่างนี้
เอ่อถ้างั้นก็ขอให้ ทุกคนแล้วกันค่ะโชคดีแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามา
เรื่องแย่ๆปีนี้สำหรับดิฉันก็คือเอ่อการได้รับแรงกดดันจากสังคมภายนอก แล้วก็จากครอบครัวค่ะ
คงจะเป็นปีที่หนักแน่แน่ๆเลยนะคะเออแล้วเรื่องการเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องการเรียนก็มีแย่บ้างค่ะ เพราะว่าส่วนตัวดิฉันคือเคลียร์งานไม่ทันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้พี่อยากจะอวยพรอะไรให้ใครไหมคะ
ก็ขอฝาก ให้กับทุกๆคนนะคะ ทิ้งความทุกข์ไว้กับปีนี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
การเรียนคิดว่าวิชาอะไรที่มันหนักคะ
น่าจะวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
คุณครูให้โจทย์เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมือน่าจะมือหงิกแน่ๆเลย <laughs> โอเคค่ะเอ่ออยากจะอวยพรอะไรถึงใครไหมคะ
อยากจะอวยพรอ่าให้ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ให้มีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ พบกับเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย